ผมนายปราโมท อนามวัฒน์นายกสโมสรโรตารี่แก่นจันทน์ ปีบริหาร 2556 2557 เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2493 ผมชอบอุดมการณ์ของสโมสรโรตารี่แก่นจันทน์ เพราะว่า มีโครงการบำเพ็ญประโยชน์ มีหลายโครงการที่ผมชอบมีมิตรภาพสังสรรค์ แล้วก็ ประชุมสัปดาห์ละ1 ครั้ง ก็เหมือนกับเรามาพูดคุยกันแล้วก็มีมิตรภาพสังสรรค์ก็ทำให้ดูเหมือนกับมีความสุข โครงการบำเพ็ญประโยชน์ของสโมสรโรตารี่แก่นจันทน์มีหลายโครงการ ได้แก่โครงการขาเทียม โครงการรถเข็นนั่งเพื่อคนพิการ และกิจกรรมวันเด็ก ผมไม่ได้ทำงานคนเดียว ผมมีคณะกรรมการที่มีความรู้ความสามารถผมอยากจะแนะนำ ให้ท่านได้รู้จักคณะกรรมการบริหาร
คณะกรรมการบริหารสโมสรโรตารี่แก่นจันทน์ปีบริหาร 2556 ถึง 2557 นายกก่อตั้ง นายกก่อตั้งสุนทรตันจันพงศ์ อุปนายกคนที่1อดีตนายกพรเลิศวิเศษวิศกุล อุปนายกคนที่2อดีตนายกองอาจลาภนิมิตชัย อุปนายกคนที่3อดีตนายกปัญญาไกลสิงห์เดชา อุปนายกคนที่4อดีตนายกเกริกไกรชิดชูตระกูล อุปนายกคนที่5อดีตนายกศรีวรรณเทวี นายกสโมสรผ่านพ้นปีบริหาร 2555 ถึง 2556 อดีตนายกวิรัตกุลปลางทอง นายกสโมสรปีบริหาร 2556 ถึง 2557 นายกปราโมทอานามวัฒน์ เลขานุการสโมสรอดีตนายกสุทธิรักษ์สุขใส ปฏิคมสโมสรโรแทเรียนวีรพจน์รัตนรัตน์ เหรัญญิกสโมสรโรแทเรียนจุรานันท์จินดา ที่ปรึกษาและอุปนายกอดีตนายกชัยยงนันทชัยพร ประธานกรรมการสมาชิกภาพอดีตนายกนครศรีวิไล ประธานคณะกรรมการโครงการบำเพ็ญประโยชน์โรแทเรียนสมเกียรติอิทธิพัฒน์วรโชติ ประธานคณะกรรมการมูลนิธิโรตารี่ อดีตนายกนายแพทย์อนุชิตนิติธรรมยง ประธานคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ โรแทเรียนมนชัยจิตติเลิศวุฒิ ประธานคณะกรรมการบริหารสโมสร โรแทเรียนสนั่นวันเจริญ